สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบผม BY กับเกมแหกคุก EP 2 ตอนจบนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะกำแพงนะครับ แล้วก็ทำ2ภารกิจสุดท้ายนะ มาเริ่มกันเลย ขุดครับขุดขุดขุด มาวะ ขุดไปขุดไป เมื่อกี้เพื่อนมานะ เอาโจรคุกมาก่อนตำรวจมาแล้ว จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะ จะไม่ ให้ช้า จะรีบทำนะ เรามาดูว่าจะนานแค่ไหน เพื่อน ขุดต่อขุดต่อ สวัสดีสวัสดี ไปก่อนนะ บายบาย ตำรวจมาตำรวจมา เดี๋ยวโดนจับอีกขี้เกียจใหม่ เกียจทำไมขี้เกียจขุดใหม่นะ เจาะเจาะเจาะขี้เกียจเจาะใหม่ ตำรวจแม่งตกใจเลย มาเยอะ มันตกใจง่ายเนี่ย ไปไกลเลยไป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  โอ้โห ไปละ แหมตำรวจอีกแล้วโอ้ จะมาบ่อยขนาดนี้ เบื่อจัง ตำรวจมาโคตรบ่อยเลย ทำไป15 นาทีในเกมนะ ยังได้ไม่ถึงครึ่งเลย เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา เย่ สู้ๆนะ มันมาให้กำลังใจ ตำรวจกำลังเดินมา อันนี้ผมรีบทำนะ รีบสุดๆเลยนะ ต้องทำเวลาให้เร็วที่สุด ผ่านไป 20 นาทีในเกม เพื่อนมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็สู้ๆสู้ตายค่ะ เราต้องเหล็กบัง เราต้องเจาะ กำแพง ออกไปต้องล่อ เลยนะ ทำไงวะลืมดู กระโดดไปกระโดดไป ผ่านไป25 นาทีในเกมแล้ว ตำรวจไปครับไปเลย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  ไปดีแล้ว โอเค หวังว่าจะไม่ใช่ตำรวจ อยู่นะ ต่อครับ ตำรวจ ตำรวจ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  ผ่านไป30 กว่านาทีในเกม ต้องขุดต่อ ขุดให้ผ่าน กระโดดไป ไปได้ อันนี้ยังเป็นรูเล็กๆอยู่นะ ต้องผ่านไปให้ได้ ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วผ่านแล้ว ไปโฆษณาไว้ขุดได้แล้ว ผ่านหนึ่งอัน อันสุดท้ายละ move digging digging หรือเปล่า ใช้เวลาแค่ไม่กี่วัน โอเคขุดไปขุดเรื่อยๆ โอเคเพื่อน สู้ๆโอ้ สู้ใจ เราสู้อยู่แล้วระดับเราแล้วเนี่ย โอ้โห <coughs> ตำรวจตำรวจไม่ โดนตำรวจจับมาอีกรอบ โอ้โห กดเลย เดี๋ยวลองใหม่ครับ เดี๋ยวลองใหม่ เราไม่เป็นไรอยู่แล้ว โอ้โห เชียเกน เอาใหม่ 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 พลาดแค่ครั้งเดียว ท่านผู้ชมเล่น อย่าพลาดเลยจะดีกว่า เครื่องช้า สู้ๆสู้ตายจะถึงแล้ว ถ้ามีเสียงเข้าก็ขออภัยด้วย ถ้ามีเสียง ถ้าไม่มีก็โอเคแล้วไป การขุดครั้งเนี้ยมันต้อง ปล่อยก่อนตอนที่เห็นเงาอ่ะต้องปล่อยก่อนขุดอันเนี้ย เพราะไม่งั้นมันจะ ยังไงวะ อาจจะปล่อยไม่ทันบ้างอย่างเงี้ย ตำรวจมาตำรวจมา ทีนี้ขุดต่อ มีเพื่อนมาเพื่อนมา ถามว่าทำไมถึงรู้มันมีช่องให้ดู ช่องเล็กๆตรง มุมตรงด้านขวาของโทรศัพท์ ด้านขวาเวลาเราเล่นแนวนอนใช่ป่ะ ก็จะอยู่ด้านขวา จุดมุมเล็กๆมันจะทำให้เงาถ้ามีใครมา เพื่อน เพื่อน ทำไมเราถ้าเพื่อนมาพร้อมกับตำรวจ <laughs> เราเล่น ตอนนี้ตำรวจน่าจะมานะ เพื่อนมาสองคนแล้ว ตำรวจมาใช่ไหม ต่อ ต่อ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  โอ้ผ่านไปเกือบ15 นาทีแล้ว ตำรวจไอ้ห่าเอ้ย เงา ตกใจ โอ้ย คลิปต่อไปอาจจะเป็นโอบาเบลนะ เกมออนไลน์ โอบาเบลออนไลน์ดินแดนของพระเจ้า นะ อาจจะ เกือบ20 นาทีแล้วในเกม ก็ผมจะทำให้ถึง15 นาทีนะ 5 นาทีแล้ว ทำให้ได้ทำต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆต่อก็เสร็จแล้ว โอ้โห เกือบเสร็จแล้ว ผ่านไปอีกเกือบ30 นาทีในเกม เราต้องทำต่ออีกนะ ครับ มา ต่อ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  ต่อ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  เฮ้ยตำรวจมา30 นาทีในเกมละ31 นาทีในเกม น่าจะ32แล้วอ่ะต่อต่อต่อครับ เขาให้เวลา1 ชั่วโมงในเกมนะ ก็ประมาณ5 นาที ในนี้ โดนเอามาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่ ขุดใหม่อีกแล้วเอาโท อะไรวะ ตำรวจเกมนี้แม่งกวนตีนว่ะ จริงๆนะกวนตีนนะ ถ้าไม่ทัน15 นาทีไงเดี๋ยวตัดตอนนั้นออกนะ เราเอาตอนนี้ใส่แทน โอเค ดูมันเป็น กวนตีน ดูมันสิโอ้ แล้วเมื่อไหร่กูจะเสร็จอันนี้ กูต้องทำเวลาเนี่ย แล้วแม่งตำรวจก็กวนตีน มาอีกแล้ว มึงจะมาบ่อยจังวะ ดูมันกวนตีนดิมันกวนตีนกวนตีนแม่งกวนตีน เดี๋ยว แม่งกวนตีนว่ะ ตำรวจ ต้องทำให้เร็วกว่านี้ โอ้ย เดี๋ยวก็มีอะไรเดินเดี๋ยวก็มีอะไรเดิน โคตรเบื่อเลย ทำไมคราวนี้เวลามันเดินไปก็เดินอีกวะ อันนั้น15 นาทีมันได้ครึ่งหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เพื่อนตำรวจวะ เพื่อนหรือตำรวจวะ เพื่อนไอ้เหี้ย แม่งนึกว่าตำรวจคนตี ทำต่อ โอ้ย ไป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 เร็ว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  เดี๋ยวทำไม่ทัน น่าจะ10 กว่านาทีแล้วมั้ง อันนี้มันเล่นยากด้วย เพื่อน เห็นเสื้อนิดนิด ตะกี้นะ ผ่านไป20 นาทีเพิ่งได้ครึ่งหนึ่งเอง20 นาทีในเกม ก็อีกน่าจะ เลข8ในเกม อาจจะเสร็จถึงเลข8ในเกม มาเร็วๆ อุ้ย ไป เอ้ย ไปเร็วๆ ไป พูดผิด ขออภัยนะ ตำรวจมาอีกแล้ว กวนตีนจัง เพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนมาอีกแล้ว ให้คนเดิมอีกด้วย ผ่านไปเกือบ30 นาทีในเกมละ โอเค ไปต่อครับ ไปต่อ น่าจะเพื่อนนะ คราวนี้ใครจะมาอีกล่ะ ตำรวจมาเฮ้ย เกือบเสร็จแล้ว ตำรวจไป มารอ